คลิปนี้ผมจะมาให้คำแนะนำสำหรับการเลือกฟิล์มใสกันรอยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับ artwork ไปแล้วนะครับทั้งฟิล์มใสกันรอย ARMAZ และ APF จะมีข้อมูลอื่นที่แตกต่างกันที่จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับมาให้ข้อมูลกันเบื้องต้นก่อนนะครับไม่ว่าฟิล์ม ARMAZ หรือ APF ทางเรามีการเตรียมผิวหรือการขัดสีนะครับแล้วก็เคลือบเซรามิกให้ก่อนติดตั้งทุกคันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า 2 แบรนด์นี้นะครับจะมีการเตรียมผิวที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็มีการเตรียมผิวแบบ Preset แล้วก็ Mirror Finish หรือการขัดปรับผิวส้มนะครับซึ่งแตกต่างกันยังไงเนี่ยก็ในเนื้อหาจะมีภาพประกอบเปรียบเทียบให้ดูไปด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วสนใจเป็นค่าย APF ไปเลยนะฮะเน้นความเงาความเรียบเนียนเป็นหลักในคอมเมนต์เนี่ยจะมีช่วงนาทีที่จะพูดถึง APF ไปเลยจะต้องเสียเวลาฟังแต่ต้นนะครับมาเริ่มกันที่ ARMAZ ฟิล์มก่อนนะครับ ARMAZ เนี่ย base หลักๆจะเป็นเทคโนโลยีของค่ายเยอรมันนะครับซึ่งทุกซีรีส์ของ ARMAZ นะฮะเราจะมีการเตรียมผิวแบบ PCS ก็คือ Paint Care System หรือฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบแล้วก็มีการเคลือบเซรามิกให้ก่อนนะครับหลังจากติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการเคลือบเก็บให้ด้วยนะครับก็คือชิ้นส่วนที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนั่นแหละครับไม่ว่ากระจกล้อแม็กห้องเครื่องหรือภายในห้องโดยสารในชิ้นที่เราไม่ได้ติดฟิล์มเช่นเบาะคอนโซลแผงข้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ARMAZ เนี่ยจะมีการทั้งเตรียมผิวเคลือบเซรามิกให้แล้วก็มีการเคลือบเก็บให้ทั้งหมดทุกซีรีส์นะครับจะมีให้เลือกถึง 4 ซีรีส์ด้วยกันมาเริ่มที่ Green Series กันก่อนนะครับซีรีส์นี้ต้องบอกว่าประหยัดงบประมาณให้เพื่อนๆได้อย่างสูงเลยนะครับเพราะราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรวมติดฟิล์มทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ติดให้หมดแล้วและอย่างที่ผมบอกนะครับรวมถึงการขัดเคลือบให้ก่อนนะครับแล้วก็มีการเคลือบเก็บให้ด้วยนะครับจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นลุยๆหน่อยไม่ต้องใช้ฟิล์มนานๆอาจจะเข้าไร่เข้าสวนนะครับแล้วก็ไม่นานปี 2 ปีแล้วออกเปลี่ยนใหม่แบบนี้เหมาะกับ Green Series ครับเน้นลุยๆทนๆไม่ได้เน้นเงายาวๆนานๆมากนักมาซีรีส์ที่ 2 และซีรีส์ที่3นะครับก็คือ Gold Series และ Platinum Series นะครับก็จะเป็นฟิล์ม TPU Standard นะครับที่มีความหนาแตกต่างกันนะครับ Gold Series เนี่ยความหนามาตรฐานก็คือ 7.5 มิลหรือประมาณ 190-195 ไมครอนนะฮะเป็นความหนามาตรฐานที่เอาไว้ปกป้องสะเก็ดหินได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานอยากจะโหดหน่อยนะครับอยากขับเร็วหน่อยเนี่ยก็ผมก็เชียร์ไป Platinum Series ได้เลยนะครับ Platinum เนี่ยจะมีความหนาค่อนข้างจะสูงในลักษณะการติดตั้งที่แบบเผื่อพับเผื่อชิดได้แล้วก็คือ 8.5 มิลหรือประมาณ 210-215 ไมครอนนะครับ2ซีรีส์นี้ต้องบอกว่าข้อดีของเขาอีกอย่างนึงก็คือค่า yellowing นะฮะค่อนข้างจะต่ำมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถไม่ว่าสีอ่อนสีเข้มเนี่ยใช้งานหนักงานเบาเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกับ2ซีรีส์นะครับค่อนข้างจะเหลืองช้ามากจะบอกว่าไม่เหลืองเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าค่า yellowing หรือการเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะเหลือช้ามากๆนะครับของ2ซีรีส์ก็เป็น TPU ค่อนข้างจะเป็น standard นะครับต่อมาก็คือตัวท็อปของค่าย ARMAZ ของเรานะครับก็คือ Double Shine นะครับฉ่ำๆสวยๆนี่ต้อง Double Shine นะครับสำหรับสายเงารักในความเงาความหนา standard เหมือนกันนะครับ 7.5 มิลหรือ 195 ไมครอนนะครับตัวไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ base ฟิล์มเดียวกันคือแต่ว่า top coat เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบว่าเงากันจัดๆเลยนะครับก็มีความเรียบเนียนสูงนะครับเทคโนโลยีในการปกป้องมลภาวะดีเยี่ยมอย่าง Oleophobic Effect นะครับหรือการฟื้นฟูริ้วรอยในอุณหภูมิห้องได้อย่าง Instant Healing นะครับเพราะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้งานหนักโหดอะไรมากนั้นใช้ในเมืองเป็นหลักอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องการความเงาความฉ่ำที่สุดของค่าย ARMAZ ก็ต้องบอก Double Shine Series นะครับมาต่อที่ค่าย APF นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบงานเรียบหรูเรียบเนียนงานสวยๆเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆนี่ต้องบอกว่าค่าย APF ทั้ง 3 ซีรีส์นะครับแต่ก่อนอื่นจะ อธิบายในเรื่องการเตรียมผิวที่จะแตกต่างจากค่าย ARMAZ นะครับคือการเตรียมผิวแล้วก็การเคลือบเซรามิกของค่าย APF เนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็นสูตรเฉพาะนะครับคือการปรับผิวส้มหรือการขัดแบบ Mirror Finish นะฮะคือทำให้ตัวแลกเกอร์ของเราเนี่ยครับเงาคมเป็นกระจกก่อน เมื่อมาติดตั้งฟิล์ม APF แล้วนะครับซึ่ง top coat เนี่ยมีความเรียบเนียนสูงเช่นเดียวกันเนี่ยจะทำให้ผลงานออกมาเงาฉ่ำและคมเป็นกระจกเลยครับนอกจากนั้นเนี่ยการเคลือบเก็บของค่าย APF นะครับเราจะเป็นภายในพรีเมียมตามสูตรของ Armor นะครับไม่ว่าเบาะคอนโซลแผงข้างเป็นการเคลือบเก็บภายในในที่สวยมากนะครับแล้วก็ทนพวกมลภาวะดีไม่ว่าคราบกางเกงยีนหรือครีมกันแดดอย่างนี้เป็นต้น รวมถึงจุดอื่นๆ ที่เราไม่ได้ติดฟิล์มเข้าไปแบบนี้เราเคลือบเก็บให้หมดนะครับไม่ว่ากระจกไล่น้ำล้อแม็กห้องเครื่อง รวมถึงเมื่อเข้ามา service หลังการขายการเคลือบเก็บเหล่านี้เราก็มีการดูแลให้ต่อเช่นเดียวกันครับนอกจากนั้นนะเพื่อนๆที่ใช้รถที่มีหลังคาเป็นซันรูฟนะครับ panoramic ของค่าย APF เนี่ยเขาจะมีแถมฟิล์ม Top Guard นะครับที่สามารถปกป้องริ้วรอยได้ด้วย แล้วก็สามารถกันความร้อนได้ดีด้วยนะครับอยู่ในเซ็ตอยู่แล้วครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจในแต่ละซีรีส์กันเลยนะครับ APF เนี่ยจะชูเทคโนโลยีจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับมาเริ่มที่ซีรีส์แรกก็คือ Bright Series เนี่ยนะฮะจะมีความหนา standard นะครับเพียงแต่ว่า base ฟิล์มแล้วก็ top coat เนี่ยจะค่อนข้างมีความเรียบเนียนมากนะครับ base ฟิล์มจะเป็น Lubrizol จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งคัดวัตถุดิบมาแบบตัว top ๆของ Lubrizol เลยนะครับซึ่งจะให้ความเงาใสใช้ได้ทุกเฉดสีและก็ทุกสภาพอากาศนะครับต่อมานะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะครับก็คือ Luxury Series นะครับตอนนี้ก็อัปเกรดฟิล์มนะครับมีความโปร่งใสสูงจาก UTL ของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะครับแต่เราอัปเกรดให้มีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อทนริ้วรอยและแรงกระแทกได้มากยิ่งขึ้น คืออยู่ที่ 8.5 มิลหรือประมาณ 210-215 ไมครอนนะครับฟิล์มเกรดเนี้ยต้องบอกว่าที่นิยมกันมากเพราะว่า top coat นี่เรียบเนียนจริงๆนะครับแล้วก็ตัว base ฟิล์มเนี่ยมีความใสสูงมากนะครับเมื่อมีการปรับผิวส้มสวยๆเคลือบเซรามิกเกรดสวยๆแล้วติดฟิล์มรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเงาตาแตกแน่นอนครับส่วนฟิล์มซีรีส์สุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับเร็วขับแรงนะครับอาจจะออกทริปไม่บ่อย แต่ว่าออกทริปแล้วขับเร็วขับแรง Diamond Series ก็ตอบโจทย์นะครับด้วยการเพิ่มความหนาอยู่ในจุดสูงสุดที่จะเผื่อพับเผื่อชิดได้นะครับอยู่ที่ 9 มิลหรือประมาณ 230 ไมครอนนะครับฟิล์มซีรีส์นี้ก็เป็น UTL จากประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับเป็น Oleophobic Effect เหมือนกันแล้วก็เป็น Instant Healing เหมือนกันคือสามารถฟื้นฟูริ้วรอยในอุณหภูมิห้องนะครับของ APF ทั้ง 3 ซีรีส์นี้สามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้รวดเร็วในอุณหภูมิห้องนะครับโดยไม่ต้องใช้ความร้อนสามารถทนมลภาวะดีเยี่ยมนะครับด้วยเทคโนโลยีปกป้องแบบ Oleophobic Effect นะครับและนี่ก็คือฟิล์มทั้ง 3 ซีรีส์ของ APF นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เน้นสายเงาเน้นงานสวยงานโชว์แบบเนี้ย APF ตอบโจทย์แน่นอนครับในการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยมันก็จะมีข้อจำกัดรุ่นรถ หรือลักษณะการใช้งานหรือเฉดสีอยู่จริงๆเนี่ยเราจะมีโปรแกรมการให้บริการอื่นๆอีกมากนะครับเช่นการเคลือบเซรามิกที่มีถึง 4 ซีรีส์นะครับเพื่อนๆที่มีความสนใจในการปกป้องสีรถ และต้องการความเงางามเนี่ยแนะนำให้ปรึกษากันก่อนนะครับว่าลักษณะการใช้งานแบบนี้มีงบประมาณแบบนี้เนี่ยควรจะเลือกแบบไหนอาจจะฟิล์มทั้งคันหรืออาจจะเคลือบเซรามิกบวกฟิล์มกันรอยแนวปะทะอันนี้เรามาคุยกันผมก็จะมีคำแนะนำให้ได้ครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเราด้านล่างนี้เลยนะครับ